คันนี้ผ่านอะไรมาบ้างแล้วทำอะไรไปบ้างครับสำหรับชุดช่วงล่าง
สีจับบอดี้ช็อปบางเลน สีจับบอดี้ช็อปบางเลน สีได้มาตรฐาน แถมบริการประทับใจ ทุกคนทำงานด้วยใจ ใครที่เคยมาทำจะรู้ดี
คันนี้ทำอะไรบ้างครับ
คันนี้ทำสีไปแล้วเป็นบางชิ้น
ครับ อ่า
คันนี้มาถึงช่วงล่าง
ครับ
ก็ทำเป็น stage หนึ่ง stage หนึ่งมีอะไรบ้างคร่าวๆไปดูกันก่อนปะ
อ่า
stage หนึ่งคร่าวๆก็นี่ น็อตที่เรารื้อทั้งหมด
ครับ
นะครับช่วงล่างคือช่วงล่างที่เรารื้อ
อืม
เราก็มาทำการบิ้วใหม่ นะครับตัวไหนเสียอย่างเช่นพวกลูกเบี้ยวพวกนี้
อืม
พวกนี้ตัวนี้คือตัวตั้งศูนย์เลยสำคัญมาก นี่พวกนี้ครับนี่เราก็เปลี่ยนใหม่
นี่คือจุดสำคัญเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันจะชอบรูดกัน
อืม
เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็น็อตทุกตัวช่วงล่างที่เราทำเนี่ยก็คือจะมีการบิ้วใหม่
ครับ
บิ้วใหม่ทั้งหมดเลยครับ
ไล่เก็บใหม่นะ
แล้วก็
ก็ดูจากสเต็ปคันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยชอบในสไตล์ยาง265เนอะ
ใช่
2575
265อันนี้เป็นสเต็ปแบบพิมพ์นิยมแล้วกัน
อ่าอ่า
ยังมีคิ้วยางอยู่ยังมีคิ้วล้ออยู่
ครับ อืม
แต่ต้องการช่วงล่างที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลับมาขับดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวพามาชมทีละจุดเลยครับ
มาพวกเนี้ยจุดเล็กๆพวกเนี้ยเราจะเปลี่ยนหมดเลยนะ
ครับ
พวกบูทปีกนก บูทปีกนกตัวในตัวเนี้ยจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนกันแต่เราก็จะเปลี่ยน
เพราะว่าเรามีโอกาสรื้อเนาะ
หรือแล้วเปลี่ยนไปเลยใช่ครับแล้วคราวนี้ก็มีการเปลี่ยนผ้าเบรกด้วย
ได้เยอะ ครับ
ผ้าเบรกตัวนี้ใช้เป็นล็อกบู
อ่า
ก็โอเคใช้ดีอยู่แล้วก็ นี่ครับปีกนกยกชุดนี้ นี่ปีกนกยก CWD
ครับแล้วก็ดอกเพลาด้วยนะ
ใช่ครับมีชุดกะเพรา
ที่ดอกเพลาอยู่ในรถไปแล้วนะ
ปีกนกยกตัวนี้ก็จะเป็น ใช่ปีกนกจะเป็นบูทใหม่
ครับ
นี่ครับบูทใหม่พวกนี้ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าจะเป็น เขาเรียกว่าตัวรับแรงในของ torsion bar
อ่า
จะไม่เหมือนรถสปริงตัวนี้ค่อนข้างให้ความสำคัญกับมันหน่อยตัวบูทมัน
ครับ อืม
แล้วก็มี สลักกันโคลงนี่ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นของ Unitrain เลย
ครับ
นี่ครับ มันก็จะทนหน่อย แล้วก็มีบูทกันโคลงนี่เป็นไงครับแล้วก็มีตัวนี้มาด้านหลังแล้วมาด้านหลังก็เป็นบูทแหนบ ตัวนี้เราใช้เป็นแหนบหลังเนี่ยเราใช้เป็นของ J Sport
อ่ะเนี่ยขอไปดูหน่อยครับ
คันนี้เลือกใช้เป็น J Sport มา
เพราะว่า ต้องบอกว่าในเรื่องความนิ่มนุ่มนวล
นุ่มนวล
นะครับนุ่มนวลเนี่ยต้องเป็น J Sport นะครับแล้วบอกว่า
ใช่ครับ เป็นเขาเรียกเอาเป็นสเต็ปนิ่มแล้วกัน
ยุคเมื่อ อ่า
สเต็ปนิ่มแล้วก็ยกด้วย
อ่า
สเต็ปนิ่มยกด้วยนะครับเป็นใช้ J Sport
ก็
อันนี้ เขาเรียกว่าราคาเข้าถึงง่าย
ครับ
แล้วก็คุณภาพใช้ได้เลย
เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องความนุ่มนวลต้องยกให้นะครับ
ใช่ใช่เราจะเลือกอยู่2แบรนด์ตอนนี้แหละจะมี Oman กับ
โอแมนกับ
J Sport
J Sport นะครับ
เราก็จะมีโช้ค โช้คเป็น Profender
อ่า
monotube ครับทั้งหน้าทั้งหลัง
เป็นหน้าระบบโมโน
ใช่
อืม
ขยับมาเป็นชุดเบรก
ครับ
เป็นชุดเบรกก็จะเป็นจาน TRW
อืม
คู่หน้าของเดิมมันนี่จานเขาค่อนข้างบางมาก
อ่า
จะเป็นที่ต้องเปลี่ยนแล้วแล้วก็ชุดลูกหมากปลายปีกนก
ครับ
จะมีตัวบนและตัวล่าง
อ่า
แล้วก็จะเป็นชุดยางกันฝุ่นเพลา
ครับ
นี้เลยใช้เป็นของแซมถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ของดีด้วย
อ๋อ ครับ
เปลี่ยนมาหมดเรียบร้อยแล้วครับ
ใช้งานง่าย
แล้วก็ดอกเพลาที่เราใส่กับที่รถเพื่อ
ไปดูหน่อย
มา
อ่า
อันนี้ถือว่าเป็นยก2เต็ม step เลยนะ
ครับ
ดอกเพลา นี่ดอกเพลา
คันนี้ที่บอกว่าชุดลูกหมากเนี่ยที่เราไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่า
เพราะว่าสภาพยังโอเคอยู่ลูกค้าน่าจะเคยทำมาแล้ว
เหมือนลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเราจะไม่มีการเปลี่ยนซ้ำซ้อนไม่จำเป็นนี่ครับจะต้องบอกว่าต้องใส่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ไม่จำเป็นครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่อันไหนมันใช้ได้อยู่เราก็โอเคคุยลูกค้าก่อนว่าโอเคไหมโอเคก็ใช้ของเดิมไป
ใช่ อืม
แล้วก็มีชุดดอกเพลานี่
อืม
4WD ครับดอกเพลาลงมาประมาณ1 นิ้ว
ครับ
1 นิ้ว
อ่า ก็
แล้วก็
ช่วยยืดอายุการใช้งานของยางหุ้มเพลาได้เยอะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวคราวนี้จะดูเรื่องการสะบัดทีนึง
อ่า
แล้วก็นี่ครับชุดกระโหลกหน้าแล้วก็ทำการบิ้วใหม่นี่ครับฝาปิดเฟืองหน้าฝาปิดกระโหลกเพลาหน้าเราก็ทำการยิงทรายใหม่
นะครับ
เป็นไงน็อตเราเวลาเราบิ้วใหม่น็อตมันก็จะสวยแบบนี้เลย
อืม
เนี่ยนี่ด้านล่างนะเดี๋ยวดูด้านบนมา
อืม
นี่ด้านบนก็จะมีพวกยาง รูระบายอากาศพวกนี้เป็นไง
อืม
สวยครับใหม่ๆ แล้วก็จะมีทุกเนี่ยชุดดอกเพลาที่มีบูท มาต่อดอกเพลาลง
อ๋อต่อหนุนลงไป
ใช่ครับเพื่อให้องศาเพลามันต่ำลง
อ่า ก็เดี๋ยวไปรอชมนะครับ step คันนี้สำหรับ Tiger Stage 1อ่ะชมหน่อยชมหน่อย
ดูเชสซีนะคร่าวๆไหม เชสซีคร่าวๆเชสซีคร่าวๆอันนี้ก็มีการพ่นแล้ว
ครับ
พ่น stage 1โดยการที่ไม่ยกหัวเก๋งและ
อ่า
ไม่มีการลอกสีเก่าออก
ครับ
ถามว่า มันเป็นยังไงก็ถ้าพื้นผิวเก่าเดิมเรียบก็จะออกมาเรียบสวยเลยแต่ถ้าพื้นเก่ามีแบบมีรอยกันสนิมมามันก็จะ
ครับ อ๋อ
ถ้ายังสวยอะสวยกว่าเดิมก็อาจจะไม่เรียบมากเหมือน
อ่า อืม
100%
โอ้โหก็
ใช่เนี่ยแต่พวกชิ้นงานเล็กๆน้อยๆเราอาจจะถอดพ่นให้
นะครับนี่พวกนี้ถอดพ่นหมดเลยกันแข้ง
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ใช่เนี่ยบูด้วยทองก็ได้ครับนี่ ไง มันก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้เลย
นี่ได้อารมณ์ประมาณนี้
เขาเรียกว่าถ้ารถ step นี้ยังวิ่งใช้งานอยู่หรือว่ายังอยากลุยอยู่ up step ให้มันสวยขึ้นก็ทำเป็น stage นี้ก็ได้ stage หนึ่ง
ครับครับ อืม
stage หนึ่งนี้อยู่ 15,000 บาท
5,000 บาทใช่
ไม่รวมอะไหล่
ใช่ครับ
ต่างหาก
อะไรที่เราไปดูกองเมื่อกี้นี่คือไม่รวม
ใช่ครับใช่ครับต่างหากโอเค
นี่จะเป็นค่าทำกับค่าแรงที่เราประกอบนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เห็นอย่างนี้นะครับมันเยอะนะ
เยอะนะ
เยอะเยอะรายละเอียดมันเยอะครับ
โอเคแต่ถ้าเป็น step แบบ 100% ก็จะมีช่วงล่างประมาณ 35,000 คือค่าแรง
Okay. ใช่ครับอันนี้ก็
ครับ
step พวกนี้เราชัดเจนในเรื่องราคาครับแล้วก็อธิบาย อุปกรณ์ทุกอย่างมาให้เห็นให้หมด
ใช่ล้อยางไม่ดูล้อยางหน่อยไหม
ดูล้อยางหน่อย
ล้อยาง ก็ step เนี้ยอย่างที่บอกเป็น step พิมพ์นิยม
ครับ
ก็ต้องเลือกใช้เป็นล้อออฟเซ็ต-25เพื่อที่จะให้เข้ากับคิ้วล้อตามที่เราเคยเขาเรียกว่าเคย
ครับ อืม อ่า
เล่ากันไว้แล้วกัน
ครับ
ยางก็เลือกใช้เป็น BF KO3 ตัวใหม่ล่าสุด
อืม
ยางใช้เป็น265 75 16เป็น
อืม
step ใช้ยกเลย
ก็
เต็มถามว่ามีติดไหม step ยกขึ้นมาอาจจะนิดหน่อยเดี๋ยวเราอาจมีเก็บใช่ใช่
ติดแบบเกาๆแล้วกันนะอาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดบ้าง
ใช่ครับแต่ยางตัวนี้ใช้ดีแน่นอน
อ่า
โอเคเดี๋ยวไปรอชม ตอนเสร็จแล้วกันลงมาแล้วจะสวยแค่ไหนทรงจะเป็นยังไงพิมพ์นิยมแน่นอน
โอเค
ไปครับ
หลังจากที่ดูช่วงล่างมาแล้วครับนี่ทรงพิมพ์นิยมนะครับสำหรับ Tiger คันนี้มีอะไรบ้างครับสำหรับชุดช่วงล่างก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยอธิบายเรื่องสี
ชุดช่วงล่างก็เป็นชุดยก2เต็มระบบ แบบครบๆเลย ก็จะเป็นชุดปีกนกยก
ครับ
ปีกนกยกคนนี้เป็นของ CWD
ครับ
ปีกยกหน้าแล้วก็จะเป็น ชุด drop คาน drop เพลาหน้านะครับเป็นของ CWD เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็จะมีโช้ค Profender อันนี้หน้าเป็น mono แล้วก็ พวกบิวพวกน็อตอุปกรณ์ต่างๆนะครับ stage 1ของเราตาม step เหมือนเดิม
อันนี้เท่ากับว่าช่วงล่างคันนี้ที่เราได้อธิบายทั้งหมดเลยก็คือ เป็นช่วงล่าง stage 1
ใช่ครับ
นะครับเป็นแค่ stage 1นะแต่สิ่งที่เราให้กลับไปลูกค้าเนี่ยโหแบบไม่แพ้ 100% เลย
ไม่แพ้น้องๆน้องๆ 100%
ชุดหน้าเนี่ยก็จะมีเพิ่มมีกันแข้งให้นะฮะก็จะ
มีการแข้งอลูมิเนียมเพิ่มครับ
ได้ความสวยงาม นะครับชุดฟรีล็อกเนี่ยลูกค้าจัดมาแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าล้อยางลูกค้าจัดมาอันเนี้ยไม่มีปัญหาเลย
ขาแบบตรงรุ่นเลย ใช่ครับ
ตามสเปคที่อยากได้เนี่ยไม่มีปัญหาครับเราสามารถ
ไม่ใช่ปัญหาใช่ครับ
บอกได้เลยแล้วก็
ใช่
เห็นคันนี้มีข้อแตกต่างจากคันอื่นก็คือชุดแหนบหลัง
ชุดแหนบหลังคันนี้
ครับ
จัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหนบนุ่ม
ครับ
ปรับเซตมาเป็นแบบนุ่มนวลเลย สำหรับรถกระบะ4ประตูหรือว่าแคปก็ได้
ครับคันนี้เลือกมาเป็น
นะครับคันนี้จะเป็นแหนบ J Sport แต่เป็นยังคง step แบบยกอยู่เป็นยก2อยู่
ก็คือเราใช้คำว่าความสูงเนี่ยไม่แพ้กับ เขาเรียกว่าเท่ากับรถยก2ปกติเลยดีกว่าเท่าๆกันเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเรามีตัวเลือกให้เพิ่มขึ้นมา
นะครับ มีตัวเลือกให้สำหรับเรื่องด้วยเรื่องราคาเรื่องความนุ่มนวลเรื่องอะไรพวกนี้ก็
ใช่ใช่ครับ
แยกกันไปนะครับแต่ดูจากทรงคันนี้นี่ในเรื่องงานสีคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ทำทั้งคันด้วย
ใช่ครับ อ่า
เราทำเฉพาะชิ้นที่ไม่สวย
ใช่ครับใช่
รถเดิมคันนี้มีแคลิบอยมา
มีหลังคาก็คือเป็นรถบ้านเลย
เป็นรถบ้านเลยมีแคลิบอยมาเราจะมีการทำสีหลังเก๋ง
อ่า
หลังคา
ครับ
เปลี่ยนกระจกหลังใหม่
ใช่
นะครับคิ้วโป่งรอบคัน
อ่า
นะอันนี้คือที่เราจริงๆโจทย์ลูกค้าเนี่ยอยากได้ทำแบบรอบคันด้วยนะแต่เราบอกว่าลองทำ
ทำสีใหม่
step นี้ให้ดูก่อนเผื่อ ชอบนะครับเผื่อชอบเผื่อจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับก็ทำ step นี้
ใช่ครับใช่ครับ คือรถสภาพยังสวยอยู่อืม
ใช่ก็เลยเป็นแบบอีกหนึ่งโปรเจกต์แล้วกัน
ครับ
นะครับฟิล์มติดใหม่รอบคัน
ฟิล์มลามิน่าครับตัวนี้ติดใหม่
นี่ ก็ ผมดูจากทรงรถเนี่ยดูจากทรงเต็มๆนะเห็นไหมผม
ก็เป็นพิมพ์นิยมอ่ะ
นะคือพิมพ์นิยมมันออกมายังไงมันก็อมตะดีกว่า
ใช่ครับ
ผมใช้คำว่าคำนี้
คือเป็น หล่อในยุคปี 2000 คือต้องเป็นทรงนี้
ใช่ใช่ใช่ขอขอบคุณ
อ่า ครับ
นะครับขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับคุณออฟนะครับขอขอบคุณที่ไว้วางใจครับให้เราเริ่มตั้งแต่ต้นจนวันนี้ชุดช่วงล่างชุด
ครับขอบคุณครับ อ่า
body จบเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ครับโอเคเลย
นะครับ ใช่ครับโอเค
พร้อมลุย
เรามีการลอง test ลองวิ่งแล้วก็ถือว่าโอเคครับ
ครับ
ก็ ขอบคุณสถานที่ด้วย
อ่า หาที่ที่อู่
<laughs> อันนี้ครับสถานที่ที่อู่นะครับสอรุ่งเจริญ
<laughs>
Body Shop นะครับใครสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ
อ่า
0841441991 ครับ
ครับ 0919156545 ครับ
เรื่องรถเรื่องช่วงล่างเรื่องสีนะครับไว้ใจเราครับ
ยินดีครับ